สวัสดีครับท่านผู้ชม เอ้ย ผ่านมาหลายหมายแล้วสองที่ผ่านมาสองหมายแล้ว ได้กุ้งเล็กมาสองตัวสามตัว อ้าวมาแล้ว เมื่อกี้ไปสองที่ไม่เจอเลย คือมันไม่เจอตัวสวยตัวถูกใจอ่ะ เจอแต่กุ้งเล็กๆ อ๋อไปดึงกันมาอีกแล้วมั้งเนี่ย นั่นไงว่าแล้วเชียวเนี่ยตัวนี้ตัวสวยเนี่ย สวย เหลืองอ่อน สวยจัด ก็ลากดีนะเนี่ย ได้อีกแล้ว ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กขนาดนี้ถ้ามันหมดไปหน้าใหญ่กันใหญ่กว่านี้น่าจะมาแล้ว เดี๋ยวต้องคอยดูต่อไป นอดิ้นดิ้นดิ้น อ๋อเป็นไงเล่า ไส้เดือน เอ๊ะทำไมกินแต่คันซ้ายมือนะ <laughs> ติดแต่คันซ้ายมือนี่สามตัวแล้วนี่ แปลกไหมเล่า เนี่ยคันอื่นก็ลากอยู่นั่นน่ะ เนี่ยเอาคันนี้ก่อน <laughs> เอาที่มันติดก่อนแน่นอนกว่า โอ้ ติดข้างแก้มขึ้นมานี่ ไม่เข้าปาก วันนี้ดึงกระชากใหญ่เลย อ้าวติดมาแล้วติดมาแล้ว ตัวไม่ใหญ่แล้วมันก็เอามาเป็นกับข้าวได้แหละ นี่ไง โอ้ยไซส์นี้ก็ถือว่าจัดว่าสวยใช้ได้แหละ เดี๋ยวลองดูนะเหยื่อแค่นี้ติดปลายเนี่ยมันจะกินไหม ต้องลองหมดละ แต่ลุงว่าเหยื่อ นิดเดียวนะกุ้งมันเจอมันก็เอาเหมือนกันแหละ แต่เราจะยกทันที่มันจะกินหมดหรือเปล่า แหมลงไปก็เอาเลย อ่าเอาจริงด้วยอยู่จริงด้วย เห็นไหมเหยื่อแค่ติดปลายเองอ่ะ นี่ข้าวเช้าลุงยังไม่ได้กินเลยเนี่ยหิวข้าวแล้ว เมื่อเย็นวานก็ไม่ได้กินข้าว เกิดอาการหิวอีกแล้วเห็นไหมกินมิดเลย เกิดอาการหิวข้าวโอ้โหยกกันรัวๆเลย ยกถี่ยกมัน นี่ เหลืองก้ำแดงนี่ เพิ่งจะโผล่นะเนี่ย เหลืองก้ำแดง ส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยเห็นแล้ว เจอแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เจอ นี่กุ้งน้ำลึกอ้าวโถจะโม้ซะหน่อยหลุดไปแล้ว <laughs> โม้ไม่ออกเลย ดูกันเล่นเพลินๆนะครับ ตกกุ้งแม่น้ำกับลุงเหน่งแห่งบ้านสามน้ำ ต่อขณะณขณะนี้ลมได้เริ่มพัดมาแล้ว แล้ววันนี้ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาด้วย สบายละ ถ้ามีแดดนะสบาย เมื่อไหร่จะขาวสักทีก็ไม่รู้ <laughs> พูดไม่คิด ตกกุ้งตากแดดจะให้มันขาวได้ไง บางทีก็ใส่เสื้อแขนสั้นมา มันก็เลยจะเอาขาวไม่ได้โอ้ยปลา พอปลาตากลม ปลาหรือกุ้งเนี่ย ใส่จากกุ้ง ดิ้นอย่างกับปลา ไม่ดิ้นก็เลยอ๋อดิ้น กุ้งจากกุ้ง นี่ตัวสวยด้วย งดงามสวยงามตามท้องเรื่อง มีคนสั่งเบ็ด ลุงเหน่ง บ้านสามน้ำไป เอาไปตก ที่บางปะกงบอกโอ้โหติดดีจริงๆ โชว์กุ้งให้ดูด้วย เขาบอกว่า เขาจะดัดเองก็ได้ เพราะว่ามีแบบที่สั่งจากลุงเหน่งไปแล้ว คราวที่แล้วรู้สึกว่าจะ นี่ลุงเหน่งก็จำไม่ได้กี่ตัวก็ไม่รู้ สี่ห้าสิบตัวหรือไงเนี่ย เขาอยากจะสั่งให้ลุงเหน่งดัดให้ใหม่ สั่งมาอีกหนึ่งร้อยตัว อันนี้มันขึ้นอยู่กับคนเอาไปใช้อะนะ ถ้าใช้เป็นมันก็ติดดีแหละ ถ้าใช้ไม่เป็น มันก็อาจจะไม่ติด ก็แล้วแต่ แล้วแต่น้ำ แล้วแต่การยกด้วยแหละ ลุงว่านะ แต่เบ็ดลุงนะส่วนใหญ่มันติดมันก็ไม่ค่อยจะติดเข้าปากสักเท่าไหร่ล่ะ ถ้ากุ้งกิน กุ้งกินดีๆอ่ะ มันก็เข้าปากนะ แต่ว่ากุ้งไม่ ไม่ค่อยกินบางทียกมันเนี่ย มันไม่ติดปากอะ มันจะติดพวกโคนหนวด ติดไอ้ คีบแบนๆมันขึ้นมา บางทีก็ติดขา ก็แล้วแต่นะ คนสั่งไปใช้ก็ไป หาวิธี ยกเอา บางทีว่าน้ำมันก็ไม่ไม่เหมือนกัน เห็นไหม ลุงก็ยกมันนิ่มๆอย่างเงี้ย พูดไปก็จะหาว่าคุย แค่โม้เฉยๆ <laughs> คุยเล่นสนุกสนานนะครับ อย่าไป ซีเรียส ไหนๆหวยก็ล่อไปเยอะแล้วอ่ะ อย่าไปซีเรียสกับมัน <laughs> นี่เห็นไหม ยกนิ่มๆมันก็ติดเลยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำด้วย ขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับกุ้งมันกินลักษณะไหน ก็สุดแท้แต่ใครจะไป ดัดแปลงประยุกต์กันยังไง คลิปนี้ก็จะถ่ายกันไม่ยาว โฆษณาเบ็ด ก็ไปดูกันใน ในคลิปก็ได้นะ ลุงเหน่งก็ มีคลิปที่ ทำเบ็ดเอาไว้อะ ทรงตีนกุ้งลุงเหน่งบ้านสามน้ำอ่ะ วิธี วิธีคดเบ็ด วิธี ดัดเบ็ด ลุงก็ทำคลิปเอาไว้อะไปดูกัน ถ้าใครชอบก็ไปดูนะ ไม่ชอบไม่ดูไม่เป็นไร ลุงขอยกกุ้งก่อน เบ็ดมันดีจริงๆ ก็มีลูกค้ามาตกที่นี่คนก็ เขาก็ไม่ได้สั่งเบ็ดของลุงเหน่งหรอก เขาก็เอาตัวอย่างในคลิปนั่นแหละ เขาก็ไปนั่งดัดจนประสบความสำเร็จนะ เขาไปตกเขาบอกกุ้งกินติดดี ทีนี้เขาอยากมาตกที่นี่ว่ามันจะดีจริงไหมเบ็ด ก็มาก็ได้ไปวันนั้นได้ไปโลเกือบสองโลอ่ะ อืมมาอีกแล้ว เนี่ยน้ำกำลังสวยเลยเนี่ย วันนี้น้ำจะอืดอยู่อย่างเงี้ย น้ำขึ้นนะ แต่ น้ำก็อยู่ในลักษณะนี้ยันนู่นน่ะ ยันห้าทุ่มแหละ น้ำขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็น้ำอ่อนไหลอ่อนลงเรื่อยๆ คือมันไหลมันไหลอ่อนเนี่ย ยันห้าทุ่มแหละ แล้วน้ำก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ โอ้ตัวนี้สวยด้วย โอ้โหตัวน้อยหนึ่ง ตัวไม่ใหญ่ อืมพอมันดิ้นก็พอจะมีน้ำหนักอยู่หน่อยแหละ พอได้แกง กุ้งนะไม่ใช่ปลาพอได้แกง นี่ไงอ้าว ตัวสวยตัวสวย มีแก้วด้วยอ้าวเฮ้ยกระชังไปไหนวะกระสุก หลงกระชังไปแล้วลุงเหน่ง น่านักเชียว น้ำจุดๆอย่างนี้ก็กลัวกลัวปลามันจะมากิน กุ้งหรือปลาไม่ดิ้นด้วยนะ เออมีดิ้นหน่อยๆ คงจะเป็นกุ้งแหละ นั่นไง <laughs> แม่ นะสวยงามด้วย ไม่รู้กล้องมันเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้ลุงไปตั้งอะไรก็ไม่รู้นะ เห็นแต่กาบเรือหรือเปล่าไม่รู้ ต้องหมั่นยกมันนะเพราะว่าลมมันแรงแล้วก็มันมีคลื่นปะปลายอย่างเงี้ยมันก็เลยดูไม่ค่อยรู้เรื่อง ต้องคอย หมั่นยกมัน เนี่ยสวยงาม ตัวสวยๆเยอะนะ ส่วนใหญ่จะเป็น ตระกูลไอ้เหลือง แบตหมดไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ได้กุ้งไปตั้งหลายตัวแล้ว <laughs> หันมาดูอีกทีเอ้า ดับไปแล้วโอ้โหแบตหมด โม้ที่สุด <laughs> ใครจะมาโม้ถ้าลุงเหน่งไม่มีอ่ะ ลุงเหน่งเนี่ยโม้เนี่ยเห็นไหม เบ็ดทรงตีนกุ้งลุงเหน่งแห่งบ้านสามน้ำ โม้ที่สุด แต่ถ้ากุ้งไม่กินนี่ก็ต้องทำใจหน่อย แต่อาจจะติดหนวดติดอะไรขึ้นมา คือมันไม่ติดปากว่างั้น อันนี้ก็ไม่รู้ว่าติดหนวดหรือติดปาก ถ้าไม่หลุดไปซะก่อนนะ <laughs> ถ้าหลุดก็แสดงว่าไม่เข้าปากหรือไม่โดนโคนหนวด เพราะส่วนใหญ่โดนโคนหนวดก็จะอยู่แน่น ยิ่งติดปากยิ่งแน่นเลย แต่ถ้าไปเกี่ยวขาเกี่ยว เกี่ยวหนวด ขึ้นมาอีกหน่อยมันก็จะไม่ค่อยอยู่ อ้าวนี่ติดโคนหนวด อุ้ยอุ้ยหนีบโอ้กุ้งยังโอ้นี่ติดปาก กุ้งยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เลย เนี่ยมันลอกคราบมันยังนิ่มๆอยู่เนี่ย ตัวสวยอย่างเงี้ยอยากได้แบบเนี้ยสักยี่สิบตัว โลกว่าแล้วยี่สิบตัว มาอีกแล้วท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นลุงเหน่งตกกุ้งไหมเบ็ด ลุงเหน่งเป็นอย่างเงี้ย คนอื่นไปใช้ไม่ได้ผลนะนี่ ลุงเหน่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ถ้าน้ำลึก น้ำลึกแล้วน้ำไหลเนี่ยต้องเจออย่างนี้ ไงเล่า สวยด้วยอย่างเงี้ย อืม อุ้ยเจ็บ น้ำขึ้นเดี๋ยวลุงต้องย้ายเรือไปอยู่ตรงนู้น เพื่อจะเข้าให้มันตรงหลุมกุ้ง อันนี้มันหลุดหลุมมาแล้วขี้เกียจย้ายถ้าดูมันจะมีตัวไหมมันก็พอมีรากอยู่นะ แต่มันไม่ค่อยกินเพราะน้ำมันนิ่งแล้วอ่ะ กุ้งน้ำนิ่งก็ไม่ค่อยจะกินกินเบ็ดเท่าไหร่อ่ะ บางทีมันก็กินน้ำไหล แต่บางชุดมันก็ได้ตอนกุ้งกินน้ำนิ่งนี่แหละ เอาแน่ไม่ได้ เราต้องศึกษา ไปเรื่อยๆไม่มีวันจบ หาเทคนิคเข้ามา ทำไงก็ได้ใช้วิธีให้มันได้กุ้งอ่ะ ตกยังไงให้ได้กุ้งมันก็ต้องมีวิธี แหมไอเราก็ ปั่นซ้ำเมื่อยมือเลย หนักมาก <laughs> โอ้โห ดูดิ ตัวใหญ่ จะกินกี่วันถึงจะหมดเนี่ยตัวนี้ ไป ไปแล้ว ได้ขึ้นมา ฟองฟัดเลย เต็มปาก วันที่ห้ากันยายน เจ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมง ก็จะได้ประมาณนี้โลกว่าๆ ก็อย่างนี้เกือบจะทุกวัน